สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับฮานะครับใน Channel Hard Play Channel นะครับ วันนี้นะครับฮาก็จะมารีวิว แต่แดเป็นมังคุดของเลเลยนะครับ คือ เป็นแบบนี้นะครับ คือและที่สำคัญนะครับ เราไม่ได้ซื้อมาเองเว้ย เราได้ฟรีมา ก็ถ้าอยากถ้าอยากรู้นะครับว่าฮาได้ฟรีมาจากร้านไหนนะครับ ก็ไปสามารถดูคลิปล่าสุดนะครับ ที่เป็นคลิปแกะพัสดุเอ่อฟรีอลังนะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามา ดูรอบๆ packaging ของ มังคุดดีกว่านะครับ ก็ดูเดดจรีนมากเลยนะครับ เพราะว่าดีใจจะได้บีบแล้วนะครับ คือแพ็กเกจนะครับก็จะมีเป็น ลายหิมะนะครับ แบบแค่หิมะ แล้วก็จะมีเป็น สีดำแล้วก็สีขาวแบบสลับกันนะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบสีขาวแบบทึบเลยนะ ด้านหน้าก็จะเป็นสีแบบใสๆ ก็เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ สโลว์อ่ะ คือยังไม่ได้แบบ เอาออกมาบีบแบบเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ คือบีบแต่ในแพ็กเกจอยู่เลยเพราะเราเพื่อนๆนะครับ ดูสิ โอ้สโลว์มากทุกคน คือจะสโลว์อะไรเบอร์นั้น ให้ฉันหลับรอเลยไหม คือมันสโลว์มากนะครับ ก็คือแพ็กเกจก็เริ่มยับด้วยนะครับ เพราะว่าฮักก็คือบีบแต่ในแพ็กเกจอะ ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลย แกะมาแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ กล้องสั่นต้องขอประทานอภัยนะครับ เดี๋ยวเรามา เอาออกกันเลย เดี๋ยวเรามาดู แผ่นรองนะครับ แผ่นรองนะครับ ก็จะเป็นแผ่นรองแบบ แข็งๆนะ ก็จะเขียนว่า Mangosteen นะครับ แล้วก็จะมีคำบอกอะไรนะครับ แล้วก็เขียนว่าเลยๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นมังคุดนะครับ เป็นรูปการ์ตูนนะครับ สองรูปนะครับ น่ารักมาก เป็นแผ่นรองนะ ก็เดี๋ยว ก็ถ้าเราร้อนก็เอามาพัดนะเฮ้ย คูณสองเลยนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่ข้างในกันเลย ออกสิ ไม่มีกลิ่นนะ ก็เดี๋ยวเรามาวิธีแกะกันนะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบ แบบนี้เลยนะ แต่แพ็กเกจนางก็คือดีนะ คือแบบ น่ารักอะ่ะ ชอบ ก็เดี๋ยว อุ๊ย เนื้อมันแบบนิ่มๆอ่ะ โห คือตรงนี้เป็นรูอ่ะเอ้ยโสโครก โอ้สโลทุกลูกขุมขน แต่ว่า รู้สึกว่างานจะไม่ค่อยละเอียดนะ เพราะว่าฮาเห็นตำหนิแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ซื้อเองไง ก็เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลย โอ้ สโลมาก สโลมากพ่อแม่พี่น้อง มันสโลจริงๆเด้อ ถ้าเป็นดัดจริตพูดแอะ นี่เลย สโลมากทุกคน มันไม่เหมือนมังคุดเลยนะ มันเหมือนกับมะเขือยาวอะมะเขือม่วงที่เขาแบบ เอาไว้ กินอะ เอ้ยแต่ว่ามันบีบมันนะ เพราะว่าแบบลูกกลมๆ ควรเปนะครับ ฮันก็ไม่รู้ว่าสกุชี่มังคุดของทุกแบรนด์มันจะเนื้อเหมือนกันไหมแต่ถ้าชอบแบรนด์นี้นะ เพราะเคยบีบอยู่แค่แบรนด์เดียวไง ก็ถ้าใครสนใจจะซื้อนะครับ ก็อย่าลืมทักไลน์ร้าน วาวาวสกุชี่นะครับ เดี๋ยวฮาจะให้ ไอ จี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หลายๆคนนะครับถามว่าอยากให้ฮานะครับขายสกุชี่นะครับ ตอนนี้นะครับฮาก็ได้เปิดร้านขายสกุชชี่นะครับ มีพวกสกุชชี่ไอบลูม คิวตี้ แล้วก็สกุชชี่ของพุนิมารุบลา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 นะครับ ซึ่งฮาเป็นตัวแทนของร้านพี่กิฟต์นะครับ ก็ถ้าใครอยากไปแวะเวียนสั่งสินค้านะครับ ก็ดูได้ที่ ไอ จี นี้เลย hardpay underscore shop นะครับ มีทุกแบบสกุชชี่ทุกแบรนด์เลยนะ ดูสิสโลมากแก มันแบบ บีบฟินด้วยนะแก แอะแอะโอ้ย รู้สึกว่าจะตกบ่อยนะ เพราะว่ามันเป็นลูกวงกลมไง เกี่ยวอะไรกันปะ ถ้ามันไม่เกี่ยวก็วางเขียวไปงมหอยนะจ๊ะ เอาวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะแล้ว วันนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ คลิปหน้านะครับฮาจะมารีวิวสกุชชี่อืม ไอศครีมของเลยเลยนะครับ ก็อย่าลืมไป กด sub ให้ฮาด้วยนะครับ เพราะว่าฮาจะรีวิวในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็วันจันทร์ก็จะทำคลิปที่ ฮาไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย